สวัสดีครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาสอนในการแต่งรูปนะครับผมใส่เบอร์โทรใส่ไลน์ ให้กับแอดที่มันมีเบอร์โทรมีไลน์อยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวขั้นตอนแรกเลยนะครับ ไปดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า Moldiv นะครับผม เข้ามาที่นี่ครับ Play Store อันนี้นะฮะ ตัวนี้ครับผม กดจิ้มเข้าไปเลย นะฮะแล้วก็ เลือกเป็น search นะครับผม search คำว่า Moldiv นะครับ M O L นะครับ D I V นี่ครับ Moldiv ตัวนี้ ก็จิ้มไปเลยครับ อย่างผมเนี่ยดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ดาวน์โหลดก็กดติดตั้งไปนะครับ กดติดตั้งตัวนี้ไป มันก็จะ ติดตั้งกันให้เสร็จเรียบร้อยนะครับผม หลังจากนั้นเมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเปิดแอปครับ เปิดแอปขึ้นมา ครับผมหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็เราเลือกมาเลยครับ เลือกช่องแรกนะฮะ ตรงส่วนนี้ เลือกมาเลย ปึ๊บ มันจะขึ้นให้แตะ ตรงที่นี่นะฮะ จิ้มไปเลยครับ แตะตรงที่นี่ ปึ๊บ เลือกแกลเลอรี่นะครับ เลือกรูปภาพของเรานะครับ ที่เราจะ ลบ เบอร์โทรออก กับไลน์ออกไปนะครับอย่างผมเลือกเป็นตัวโฆษณาตัวนี้ครับ หลังจากเลือกเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเราก็มา เลือก คลิกตรงเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ ปึ๊บนี่รูปก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เราสามารถซูมได้โดยใช้2นิ้วนะครับ ซูมเข้าซูมออกให้มันพอดีตรงกับกรอบ หลังจากเราจัดองค์ประกอบได้เรียบร้อยแล้ว เราจะเพิ่มเบอร์โทรของเรา เข้าไปนะครับ เข้ามาที่ตัว T ครับ ตรงนี้นะฮะ กดไปเลยนะครับ กดตัว T ด้านนี้อีกทีหนึ่งนะครับ จิ้มเข้าไป แล้วเราก็พิมพ์เบอร์โทรของเรา หรือ LINE ลงไปนะฮะ เดี๋ยวใส่เป็น LINE ก่อนนะครับผม LINE ปึ๊บ เป็น Superb นะครับ แต่ไม่ต้องแปลกใจนะครับผม ถ้ามันมีฟอนต์หน้าตาเป็นตัวหนังสืออย่างนี้ หน้าตายังไม่สวยนะครับ เมื่อเราพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เรากดมาที่ช่องที่2นะครับ ตัวนี้ จิ้มไปเลยครับ มันจะมีให้เลือกรูปแบบหน้าตาฟอนต์ของตัวหนังสือนะฮะ นะครับ เราก็เลือกตัวที่ดูอ่านง่ายตัวใหญ่หน่อยนะฮะ สวยๆหน่อย เดี๋ยวผมเลือกเป็น เลือกเป็นตัวนี้แล้วกันเนาะ ต่อมาครับช่องต่อมา ตัวที่เป็นสีรุ้งนี่ฮะ กดจิ้มเข้าไปเลยครับ ตัวนี้เราสามารถแต่งสีได้เลือกสีตัวหนังสือได้นะฮะว่าจะเลือกเป็นสีอะไร เราก็ควรเลือกสีให้มันโดดเด่นและอ่านชัดง่ายหน่อยอย่างพวกสีน้ำเงินหรือสีเขียวนะครับ ผมจะเลือกเป็นสีน้ำเงินแล้วกัน อย่างบางทีถ้ามันจมไปนี้เราสามารถใส่ขอบสีให้มันได้นะครับ เราก็มาเลือกตรงนี้ครับปึ๊บ อ๋ออันนี้เดี๋ยวขอโทษนะฮะโอเคครับแล้วผมเลือกเป็นสีน้ำเงินก่อนนะครับ ต่อมาคลิกมาช่องนี้ครับผมตัว S นะฮะ ตัวนี้จะเป็นการเลือกใส่ขอบใส่เงาให้กับตัวหนังสือของเราแล้วผมก็เลือกไปนี่เลยขอบสีขาว ขอบสีขาวมีเงาด้วยนะครับ จากนั้นนะครับผมเมื่อเราเลือกได้แล้วนะครับ เรามาที่นี่เลย เห็นไหมฮะตัวตรงนี้ต่อมาเลยรูปแท็กป้ายราคานะครับ กดจิ้มเข้าไปเลย ตัวนี้เราจะสามารถเลือกพื้นหลังได้นะครับ ว่าเราจะต้องอยากให้มันเป็นยังไงสีอะไรอย่างนี้ เพื่อจะได้บังทับของเก่าทิ้งไปนะครับ ก็เลือกอันที่สวยงามหน่อยอย่างนี้ลายอย่างนี้ให้โดดเด่นหน่อย คนจะได้อ่านง่ายอย่างนี้นะฮะ เมื่อเลือกได้แล้วเนี่ยเราก็กดโอเคตรงมุมขวาบนตรงนี้ครับ กดโอเคไปเลยปึ๊บเราก็จะได้เบอร์ไลน์เราขึ้นมา แต่ทางนี้มันใหญ่อยู่นะครับ เราเลือกฮะ กดตรงลูกศรตรงมุมขวานี้ครับ แล้วก็ลากเข้ามา มันก็ย่อลงมานะปึ๊บขนาดนี้ แล้วก็แค่เลือกลากไปให้มันบังกับของเก่าอย่างนี้นะฮะปึ๊บอาจจะใส่เป็นใหญ่ๆเลยก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับ อีกอันนึงเราใส่ลายเสร็จแล้ว เราจะใส่เบอร์โทรต่อ เราก็กดมาที่เดิมครับ กดที่เบอร์โทรกดที่ตัว T เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็พิมพ์เบอร์โทรลงไปเลยใส่เบอร์โทร 02 117 นะฮะ 9898 เป็นเบอร์ออฟฟิศ ก็เลือกไปที่เดิมเลย แต่ทีนี้ผมจะไม่ใส่สีแล้ว จะใช้สีขาวเนี่ยแหละครับ เลือกมาที่แท็กเลย เป็นพื้นหลังสีแดงแล้วกัน จะได้เด่นๆนะฮะ แล้วกดโอเคอีกรอบหนึ่ง จะได้เบอร์โทรมา แล้วก็แปะเข้าไปเลยฮะ ข้างล่างใกล้ๆกัน อย่างนี้ อันนี้ก็อยู่ที่ว่าใครจะแต่งสียังไงให้ดูสวยงามและโดดเด่นนะครับ ไม่จำเป็นต้องแต่งสีตามนี้ก็ได้ ให้มันดูสวยงามได้นะครับ เมื่อเราได้เบอร์โทรกับไลน์เรียบร้อยแล้ว เราก็กดมาที่ตัวนี้ครับ ตัวสี่เหลี่ยม แล้วก็มีลูกศรขึ้นสัญลักษณ์แชร์นะฮะ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วเราก็เลือกเซฟไปที่แกลเลอรี่ของเรา เลือกขนาดนะครับ เลือกเป็นสูงสุด แค่นี้เรียบร้อยครับ ขึ้นให้ซื้อแอปก็ไม่ต้องซื้อนะ กดปิดกากบาทไป แค่นี้ก็เราก็เสร็จแล้วใส่เบอร์โทร ใส่ไลน์ให้กับแอปเราโดยใช้มือถือนะครับ ยังไม่เข้าใจยังไงก็รบกวนสอบถามมาได้อีกรอบหนึ่งนะครับผม ขอบคุณครับ